รัฐบาลสร้างกรอบ สร้างความร่วมมือ แต่คนคิดและทำคือใครรู้ไหม
ใครคะพี่ถนอม
ก็ที่เขาประชุมกันเมื่อวานและวันนี้นะครับ
อ้าว
ก็คือสภาธุรกิจ ที่ปรึกษา ABAC นี่ไง
ค่ะ
ABAC เนี่ยก็คือนักธุรกิจนะ ทั้งหมดนโยบายในประเทศนี้เหมือนกันเวลาเรารัฐบาลเขาคิดทำนโยบายเนี่ยนะนะครับ รัฐบาลก็จะคิดก็เรียกว่าคิดอำนวยความสะดวก แต่คนที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้มีตึกราบ้านช่องมีโน่นมีนี่มีนั่นทำเนี่ยก็คือเอกชนเป็นคนขับเคลื่อน
ค่ะ
ในทางตรงกันข้าม ABAC ก็เหมือนกัน ABAC ก็คือเนี่ยสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจของของ APEC เนี่ยนะนะครับก็คือเป็นผู้ประกอบการนักธุรกิจของของสมาชิกประเทศ APEC ทั้ง ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ
ที่เข้าร่วมเนาะ
เขตเศรษฐกิจหนึ่งก็ประมาณสักสามคน
อื
ถึงห้าคน
ม ค่ะ
นะแต่ละแต่ละประเทศที่เขาส่งมาเป็นตัวแทนนะนะจะเรียกประเทศก็ได้ เพราะมันทั้งหมด สิบเก้า ประเทศกับสองเขต สองเขตก็คือจีนหมดเลยอ่ะ
จริง
จริงๆก็ควรควรนับประเทศนะควรนับประเทศนะทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ประเทศนะแต่เขาไม่นับประเทศให้เกียรติเพราะว่าฮ่องกงไม่ได้เป็นประเทศ
ค่ะ
แต่ฮ่องกงเป็นของใคร
อืม ก็ของจีนนะค่ะ
ของจีน นะครับ แล้วไต้หวันเป็นของใคร
ก็ของจีนแต่ใช้คำว่าจีนไทเปกับ
เอ อ
เนี่ยแหละค่ะเป็นจีนฮ่องกงใช่
เห็นไหมก็เลยไม่ได้นับประเทศ
ใช่ค่ะ
เพราะงั้น สิบเก้า ประเทศกับสองเขตเศรษฐกิจ นะครับ เพราะงั้นรวมกันแล้ว ยี่สิบเอ็ด
อืม
เพราะงั้นนักธุรกิจเนี่ยของตัวซึ่งเป็นตัวแทนของแต่ละเขตเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็มาประชุมกัน
ค่ะ
ว่าเขามีปัญหาเขามีอุปสรรคอะไรในการค้าขายส่งของไปขายบ้านเธอเธอส่งมาขายบ้านฉันมันมีปัญหาอะไรเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ยอะไรทำสร้างกำแพงขึ้นมาทำไมเนี่ย
ทำไมกั้นอยู่เนี่ย
ลดกำแพงลงมาให้ลงต่ำลงมาหน่อยไหม
ได้ไหม
เอาออกได้ไหมเห็นไหมทำให้เรามันทะลุทะลวงไงไอ้ที่เขาเรียกว่า
ค่ะ อืม
con เลย con เลย
ค่ะอะไรคะ
connect ไง
ให้เป็นเหมือน
เปิดออก
เปิดกว้าง
open
ค่ะ
นะครับทำให้เกิดการเดินทางเชื่อมต่อ connect เกิดความสมดุล
ใช่ค่ะเชื่อมโยง
balance เห็นไหม
ใช่ค่ะ
เออเพราะงั้นเนี่ยเกิดจากเกิดจากเกิดจากนักธุรกิจเขาทำมาค้าขายกันไม่สะดวกเดินทางกันไม่สะดวกติดกับกำแพงกำแพงพอติดกับกำแพงใครจะเอากำแพงออกก็คือรัฐบาลของแต่ละประเทศ
อืม ค่ะ ก็ต้องมาคุยกัน
นี่แหละที่เขาจะต้องมาคุยกัน
อืม
เพื่ออะไรเพื่อให้นักธุรกิจไปมาหาสู่นะเพราะทุนเนี่ยมันไม่มีขีดจำกัด
ค่ะ
การค้าขายไม่มีขีดจำกัดมันไปได้ทั่วโลกถูกไหมเหมือนนกหนีหนาวอะ
ถูก อืม ใช่ค่ะ แต่ความสะดวกนี่สำคัญในการอำนวยความสะดวกว่าจะลงทุนยังไงให้เปิดกว้างให้เข้าถึงและมีการเชื่อมโยงนะคะ
ใช่ เนี่ยต้องเอากำแพงเนี่ยที่เรากั้นโควิดไว้เอาออกไปนี่แหละที่เขามาคุยกันเนี่ยเออพูดให้เข้าใจง่ายๆอย่างเงี้ย
ค่ะก็เหมือนเหมือนเอาอดีตด้วยเอาภาพรวมเอาปัญหามาคุยกันแล้วก็อนาคตจะทำยังไง
ใช่